씨발! 와, 개족같은 씨발 새끼야!
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ID ของน้องปลากระป๋องนะอยู่แต้ม 5,755 สู่มาสเตอร์กันเลยนะครับผม ID นี้ก็ดันขึ้นมาสเตอร์เช่นเคยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่มาสเตอร์ซีอยู่มาสเตอร์แต่ให้ผมมาดันมาสเตอร์ยังไงก่อนนะครับผมซีอยู่มาสเตอร์เลยนะ
Some people chegou a hora.
มาให้ผมดันมาสเตอร์ใน rank ใหญ่นะครับผมโอเค ประมาณนี้ของประมาณนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม ประมาณนี้ตัวละครผมเล่นเป็น
Agora o bicho vai pegar.
อาโลกเลยเหรอมีหัวขาวนะครับผมมีหัวขาวแล้วก็มีหัวบาวันนะนะครับผมวิเทจัดเลยครับคุณผู้ชม ขอประมาณนี้เลยนะ มีชุดอยู่448ชุดแล้วก็มีหัว
ใครอยากได้คูปองฟรีๆหรือใครอยากหาตี้เล่นในเกม Free Fire ใครอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพเกมนี่เลย เข้าไปใน Google Play Store และค้นหาคำว่า Gaming Go กดดาวน์โหลดและอย่าลืมให้ 5 ดาวกันด้วยนะ เข้าไปในแอป เราก็จะเห็นหน้าฟีเจอร์ต่างๆ มากมาย โอ้ในระบบเร่งความเร็วเกมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกม เล่นเกมลื่นไหลได้ด้วยนะครับผม โอ้โห skin มาใหม่ แต่ไม่มีเพชรเติม ยังมีระบบ login ประจำวันแค่ 3 วันก็ได้แล้วนะ
นี่เลยถอนให้ดูเลยกดเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ serial key เข้ามานะครับผมเอา serial key นั้นเข้าไปในเกม Free Fire แล้วก็ไปใส่ในโค้ด
เข้าเกมมาเพื่อนก็ไปเล่นกับตี้คนอื่น จับคู่ความเร็วเป็นการจับคู่เพื่อหาตี้เล่น
เลือกเกมที่เราจะจับคู่ กดจับคู่เลย เนี่ย3วิเจอคู่แล้ว
โอ้โห นี่กำลังเล่นกันอยู่เลยเหรอเนี่ย
ใครขี้เกียจค้นหาก็กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
Gaming Go
กระต่ายด้วยนะครับผม ก็หน้าตาอันนี้ก็เป็นชุดนะครับผมชุดก็มีประมาณนี้เลยมีชุดนักแข่งด้วยนะครับผมท่านผู้ชม ขอประมาณนี้เลยนะครับผม เยอะเยอะผมบอกเลยว่าเยอะใส่ได้รัวๆท่านผู้ชม ขอประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนี้ไอ้กางเกงอะไรเนี่ยเอ้ยกางเกงปีกนกสั้นเหรอกางเกงปีกนกขาสั้นเอ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเฮ้ยผมใส่ดีกว่าท่านผู้ชมผมใส่เป็นกางเกงปีกนกขาสั้นดีกว่าท่านผู้ชม ประมาณนี้เลยอุ้ยอย่างเท่เลยท่านผู้ชมอย่างเท่ เอ้ยกระเป๋าหมีนะครับผมก็ตามสเต็ปนะครับผมกระเป๋าหมีมีกันเยอะมากเลยผมไม่แน่ใจว่ามันหลุดอะไร มันหลุดอะไรเอ่ยมีแพนกวินไหมมันต้องมีอยู่แล้ว ไอดีมันต้องมีอยู่แล้วท่านผู้ชมปืนอัพนะครับผมมีนั่น ประมาณนี้ AK เวล6เองเวล6อัพไม่เต็มนะแล้วก็ M4 ลั่น2 AK ลั่น2นะครับ ACC ลั่น2สกาลั่น2นะครับผมกอซ่าลั่น1นะครับผมฟาร์มาแล้วก็ X8 ลั่น2นะครับผม ขอประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลย อุ้ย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 ของเยอะว่ะของประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย shotgun นะครับ shotgun ก็มีของประมาณนี้ M1887 ก็มีซองแรปเปอร์นะครับผมช็อตอุ้ยซองชาร์จบวกลั่น2ไอ้ไกล2นะผู้ชม ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เอ้ยบวก magazine ไปกัน
สำหรับใครที่สนใจอยากซื้อขายรหัส ID Free Fire และ ROV นี่เลยเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปซื้อขาย ID น้องต้องการใช้เงิน หรือต้องการหารหัสสวยๆ เข้ามาที่เพจเราได้เลยซุปเปอร์ไก่ช็อป ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
หัวแตกหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชม ตึงจ้าด เอาว่า ข้างหน้ามีนะ
พี่ใจเย็นไว้
เอาอีหัวไม่โดนหัวแตกครับผม
มีตัว
ไปช่วย FC ก่อนนะ FC โดนระเบิดเหรออุ้ยหลังเข้า แล้วผู้ชม ไม่ทัน-19นะไปกันนะขาดไหมนะ
พี่ตัว
ตายหนึ่ง
พี่โอ้โหเชฟ
ตายหนึ่งนะครับผมไปกันต่อนะนั่นนะไอ้มีตัวละหัวแตกโอ้ยเม็ดสองแดงแป๊ด
โอ้โหแดงแป๊เลยโอ้โหหัว
FC ก็พาก็แบบโอ้โหแดงแป๊ดหัวแตกครับผู้ชม อันนั้นนะ แดงแป๊ด
หัวแตกแล้วแดงแป๊ด
ตายหนึ่ง เฮ้ย ไอคิว
พี่โอ้
ตายหนึ่ง มีไหม อุ้ยอุ้ยโอ้โหเน็ตไม่ค่อยดี
เฮ้ยเม็ดเดียวเลยแดง
แดงแปดเอาได้จ้าเด้เอาโหแดงแปด
แดงแป๊ด
ไอ้โหเหลืองเติมไม่มีไอ้วอ บวก25ไปกันต่อนะ ตายหนึ่ง แดงอุ้ยโอ้โหจอสะบัด จอสะบัดเอามาโยต่อนะ ขอตายหนึ่ง ตายหนึ่ง อุ้ยอุ้ยหลบก่อนหลบก่อนไอ้ให้ยิงโดนได้ไง โอ้ยโหลากไม่โดน เอาแล้วทำไมไม่ชูผมอะมีเหรียญอยู่1,000 กว่า เอาอันนี้ผมสุ่มทีมไปนะผมสุ่มทีมไปนะทำไมเจออะไรแบบนี้เนี่ยสุ่มทีมไปแล้วเจอแบบโอ้โหไม่ชุบให้ตายหนึ่ง มีไหมหัวแตกครับผมตายหนึ่ง โอ้โหหัวแตก ตายหนึ่งเหลืองเตอเลยคุณผู้ชมโอ้ยหลังเข้าโอ้โห FC มันไม่บอกเลย โอ้หลังเข้า FC โอ้โห ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งมาดิ ไอ้หัวแตกผมจ่อเลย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 ตายหนึ่ง สวยสวย หัวแตกครับผม ตามเลยตามเลย ตายหนึ่ง บวก19ไป ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง สวยสวย อันนี้โอ้โหแดงอุ้ยแดงขนาดนี้โดนล้านได้ไง หัวแตกครับผมตายหนึ่ง หัวแตก มาดิมาดิ
เยี่ยมเลย
หัวแตก ตายหนึ่ง โอ้โห ชื่ออุ้ยโอ้โหไอ้วอบักไอ้วอบักหัวแตก
Dominating.
มาดิมาดิ แดงแปด หัวแตกครับผม ยิงไปยิงไปตาย
Double kill.
เอาไอ้ล็อกหัวโอ้โหยิงหัวไม่ออก ตายหนึ่ง มาดิ M79 ไป M79 ไปตายหนึ่ง หัวแตกครับผม ตายหนึ่ง มาดิ ตายหนึ่ง
ช่วยด้วย
มีไหมมีไหมมาดิหัวแตกเม็ดเดียว หัวแตกตายสอง ตายหนึ่ง เอาเลยเอาเลยต้องจัดการนะมาดิ ตายหนึ่ง ตามเลย มาดิไอ้นั่นน่ะ ตายหนึ่ง บวก27ไปกันเนาะตายหนึ่งโอ้โหเยอะเกินเยอะเกิน หัวแตกหนึ่ง ยิงไม่โดนนะผู้ชม หัวแตก อุ้ยมาดิมาดิมาดิ บวก18ไปกันต่อ ตายหนึ่งโอ้ยเหลืองเตอเลยเลยมาดิหัวแตก ตายหนึ่ง สวยมีไหมมีไหมนั่นนั่นน่ะ ตายหนึ่ง มาดิมาดิ หัวแตกครับผม โอ้ย21ไปกันต่อนะ โอ้โห3เม็ดแรกแดงแปด FC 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 พลาด-16แดงแปด ตายหนึ่ง มาดิ หัวแตกครับผม
โอเค
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ของอยู่นี่
ไอ้หัวแตกหัวไม่แตกตายหนึ่ง ตายหนึ่งเหลืองเตอร์เลย อุ้ย3แดงแปดอะไรเนี่ยบวก20ไปกันนะ ตายหนึ่งนะครับผม หัวแตก มาดิ ไอ้ตายหนึ่งโอ้ยโดนระเบิดแตก หัวแตก แทงต่อนะแทงต่อนะนั่นนะหัวแตกตายหนึ่งหัวแตกตายสอง หัวแตก ตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้โหจอสะบัด ไอ้เอ้ยเอาเหลืองเออตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตัว35ไปกันต่อละหัวแตกครับผมตายหนึ่ง หัวแตกตายหนึ่ง หัวแตกอีกหนึ่ง โอ้ยเป็นไหม ตายหนึ่งนะครับผม โอ้แดงแปดไม่ตาย ตายหนึ่ง
Double kill.
อันเนี้ย แดงแปดโอ้โหท่านผู้ชม
Triple kill.
ตายหนึ่ง
Kill.
โอ้ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ตายหนึ่งนะครับผม ไอ้นั่นโอ้โหท่านผู้ชมเหลือง หลบอะไรตรงนี้ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตัวแตกครับผมตายหนึ่ง เอาไอ้นี่ตัวลงใหม่ตัวลงใหม่โอ้โหเหลืองเตอเลยโอ้ย22ไปกันต่อนะ แตก มีไหมมีไหมแดงแตก โอ้โหแดงแตก สองหัวติดตายหนึ่งหัวแตก โอ้ยไปนะไปกันต่อ ตายหนึ่งนะครับผม ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเปิดแดงแปะเลย ไอ้โอ้ยเยอะเกินนะไม่ยอมเยอะเกินเยอะเกิน ไอ้เยอะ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 
씨발! 와, 개족같은 씨발 새끼!
โอ้สามแต้ม ตายหนึ่งโอ้โหสามแต้มเองมาดิ ตายหนึ่ง โอ้โห โอ้โหตั้งชื่อกันแบบโอ้โห โอ้โหก็ขึ้นมาสเตอร์ไปที่เรียบร้อยนะครับแต่เมมผมเต็มมาก่อนนะครับไอดีที่ผมก็อัดคลิปไป3ชั่วโมงกว่าเลยนะก็ขึ้นมาสเตอร์ไปที่เรียบร้อยก็สัญลักษณ์มาสเตอร์อันแรกเลยแล้วก็44ก็สัญลักษณ์มาสเตอร์ของเขาอันแรกเลยนะครับผมก็อยู่มาสเตอร์แต่มาให้ผมดันมาสเตอร์นะครับผมอะไรครับนี่อันนี้ก็บรรยากาศในการเล่นนะครับก็ไปกับมาสเตอร์5ดาวด้วยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันนะวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับเจ้าของไอเดียอย่าลืมมาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย